สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวอนิเมะกับอนิเมะฤดูหนาวปี 2022 โดยผมขอบอกอีกรอบนึงนะครับว่าอนิเมะที่ผมเอามารีวิวเนี่ยคืออนิเมะที่ผมดูจริงๆ อาจจะมีเรื่องที่ผมพลาดไปหรือไม่ได้ดูเพราะว่าไม่ใช่แนว แล้วก็ผมขอเปลี่ยนวิธีการนำเสนอนิดหน่อยนะครับ เพราะจากคลิปเก่าๆผมจะเอาคลิปแบบคลิปตัวอย่างของการ์ตูนเรื่องนั้นๆมาลงนะแต่ว่าช่วงนี้แบบลิขสิทธิ์โคตรแรง ช่องปลิวเป็นว่าเล่น ผมก็ว่าจะเลี่ยงๆสักหน่อย ก็เป็นภาพนิ่งแทนแล้วกันนะครับ แบบว่าเป็นกึ่งพอดแคสต์ไปเลย แต่channel ผมจะโดนสอยร่วง เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่เรื่องแรกซาบิคุอิบิสโกหรือชื่อไทยก็คือทรชนคนโคตรเห็ด แนวเรื่อง โชเนน ต่อสู้ โลกหลังเมืองล่มสลาย เรื่องย่อ เรื่องราวของเมืองในประเทศญี่ปุ่น ที่อยู่ดีๆ ก็มีระเบิดแบบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ลงกลางเมืองแบบ ชิบหายวายวอดกันหมด หลังจากนั้นเมืองนี้ก็ล่มสลาย แต่แค่เมืองเดียวนะ หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้ก็คือ โรคระบาดประหลาดที่มีชื่อว่า โรครอยสนิม เป็นโรคที่จะกัดกินผู้คนและรักษาหายลำบาก ในเรื่องเห็ดเป็นสินค้าต้องห้าม ใครมีโดนจับและบิสโก้พระเอกของเรื่องนี้เขาเป็นผู้ก่อการร้ายเห็ดนำเห็ดมาเป็นอาวุธ แบบว่ายิงธนูแล้วแบบเห็ดงอกแล้วก็ตูมแบบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ บิสโก้เดินทางเพื่อตามหาเห็ดกินสนิม เพื่อรักษาอาจารย์ของเขา จนกระทั่งเขาได้มาเจอกับคุณหมอหนุ่มหน้าหวาน เนโกะยานางิ หรือคุณหมอแพนด้า หมอใจดีประจำเมือง ทั้งคู่จึงออกเดินทางไปด้วยกัน ความรู้สึกหลังดู ตอนแรกผมนึกว่าเอ็นจากโดโรเฮโดโรนะครับ เอาจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยผมก็ดูเป็นแบบไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ เพราะว่าดูจากพรีวิวแล้วภาพแบบการ์ตูนยุคเก่า แต่ในเรื่องก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ตัวละครในเรื่องไม่ได้ทำตัวแบบเฉยๆหรือว่าทำตัวน่ารำคาญ ก็ทำให้ดูได้เรื่อยๆ น่าจะสนุกนะ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand iQIYI และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา โอ้ ชื่อเรื่องโคตรยาว งั้นก็ตามนี้นะครับ ส่วนชื่อไทยคือ บูรณะมันวุ่นวาย ขายชาติไปเลยแล้วกัน แนวเรื่อง การเมือง การวางแผนรบ เรื่องย่อ ราชาของประเทศนาลา ได้ตายห่า ลูกชายของเขา เวนไซเลมาอาบาเลส หรือพระเอกของเราจึงได้ขึ้นเป็นราชาต่อแทน โดยตัวของเวนนั้นมีความสามารถมาก ทั้งฉลาด ใจเย็น เก่ง รอบคอบ แต่ติดตรงที่เขาขี้เกียจแล้วก็เกลียดความวุ่นวาย เขาอยากจะขายประเทศนี้ทิ้งไปซะ ยังไงก็ดี ก่อนที่เขาจะขายประเทศนี้ เขาก็ต้องทำประเทศนี้ให้มีค่าซะก่อน และแน่นอนครับว่าเวนนั้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขายังมีเลขาสาวสุดสวย นี่นิม คอยช่วยเหลือและเตือนสติพระเอก ความรู้สึกหลังดู ตอนดูนี่ผมให้อารมณ์เหมือนท่านไอใน Overlord เลย ที่แบบว่าต่อหน้าลูกน้องแล้วโดนลูกน้องอวยซะแบบเป็นเทพเจ้าเลย แต่ว่าเนื้อแท้แล้วเป็นแค่ไอ้บ้าคนหนึ่งแต่ก็เป็นไอ้บ้าที่เก่งสมความล่ำลือ เก่งสมคำอวยนะครับ โดยภาพเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ว้าวนะครับ มี CG แข็งๆอีกแล้ว แต่ตัวเรื่องมันเกี่ยวกับการเมืองนะครับ จุดสำคัญของเรื่องมันก็เลยเป็นการพูดคุยกับการแสดงสีหน้ามากกว่า อาจจะไม่ได้มีฉากบู๊อลังการหรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้เรื่องก็เล่าออกมาดีเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็สนุกด้วย แถมตัวละครตัวหลักเนี่ยนักพากย์ดังๆก็มาให้เสียงกันหมด เรื่องนี้ผมตามยาวๆแน่นอน ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand iQIYI และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา ชื่อเรื่องยาวอีกแล้ว หรือชื่อไทยก็คือ เกิดใหม่ต่างโลก เพื่อนผมน่ารักโฮกเลยครับ แนวเรื่อง ตลก comedy ต่างโลก เรื่องย่อ เรื่องราวของพ่อหนุ่มสองคนทาจิบานะกับจินงูจิ โดยจินงูจิเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง สูงยาวเข่าดีหน้าตาหล่อเหลาหญิงติดตรึม และทาจิบานะคนธรรมดาสามัญ โดยทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก จนอยู่มาวันหนึ่ง หลังงานนัดบอร์ดทาจิบานะเมื่อเมาได้ที่เขาก็ได้บ่นว่าตัวเขานั้นธรรมดาเกินไป เขาอยากเกิดเป็นสาวน้อยโลลิผมบลอนด์สุดน่ารัก ทันใดนั้นเอง เทพธิดา LED ก็ได้ให้พรนั้นสมความปรารถนาและจะส่งไปต่างโลก แต่แน่นอนครับว่าเพื่อนของเขาจินงูจิ ไม่ยอมกระโดดเอาตัวเองเข้ามาขวาง จึงได้โดนลูกหลงไปต่างโลกด้วยกันทั้งคู่ พร้อม quest บังคับ ปราบจอมมารทาจิมานะตอนนี้กลายเป็นสาวสวยตามที่หวัง แต่ข้างในก็เป็นตาลุงอายุ 30 นะ จินงูจิที่ลึกๆแล้วเขาแอบชอบทาจิมานะ และมาตอนนี้เขาจึงห้ามหวั่นไหวอีกรอบกับเพื่อนของเขาที่กลายเป็นสาวน้อยโลลิน่ารักไปซะแล้ว ผมดูตอนแรกนี่แบบโอ้ยนั่งขำแบบปล่อยมุกกันเลี่ยราดเละเทะมากเลย ผมนี่อย่างชอบ ผมก็อยากรู้ว่าตอนแรกก็จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้แล้วอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะมีมุกอะไรมาเล่นอีก เรื่องนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับอนิเมะฮาๆอยู่แล้ว ผมเลยอย่างชอบ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili Thailand เรื่องต่อมา Riden no Raisinai หรือชื่อไทยก็คือ มหาพิภพลีอาเดล แนวเรื่อง โลกของเกม ตัวเอกเทพ ชิวๆ เรื่องย่อ หญิงสาวที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ได้เล่นเกม VR แต่ระหว่างเล่นร่างต้นก็ได้ตายห่า ร่างจิตจึงย้ายมาอยู่ในเกมแทน และเวลาในเกมในโลกนี้ก็ผ่านไปแล้วกว่า 200 ปี ถึงจะเสียใจที่ร่างต้นตาย แต่นี่ก็ทำให้เคนะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เดินเหินและเป็นอิสระอีกครั้ง ความรู้สึกหลังดู เป็นเรื่องที่ดูชิวๆดีครับ ไม่ต้องไปสู้กับใคร ไม่ต้องรบกับใคร ไม่มีเรื่องให้ปวดหัวด้วย ดูไปแบบสบายๆเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili Thailand เรื่องต่อมา โอลิเอ็น หรือชื่อไทยก็คือ สองสิงห์พลิกตำนานพิฆาตอสูร แนวเรื่อง โชเนน สู้กับอสูร เรื่องย่อ ในโลกที่อยู่ๆก็มีอสูรปรากฏกาย มีเหล่านักรบซามูไรเข้าต่อสู้ แต่ก็พ่ายแพ้ทำให้อสูรปกครองเหล่ามนุษย์ จับผู้คนมาทำงาน และปลูกฝังว่าอสูรคือพระเจ้าผู้มาโปรด 150 ปีต่อมา ดูเหมือนว่าการปลูกฝังแบบพรอพาแกนดานั้นจะได้ผล ผู้คนนับถืออสูรและนักรบซามูไรเป็นเพียงแค่ตำนาน แต่นั่นไม่ใช่กับมูซาชิ เด็กหนุ่มที่มีความฝันจะล้างบางอสูรพอเขาตาสว่าง และเพื่อนของเขาโคจิโร่ทั้งคู่จึงออกเดินทางเพื่อปราบอสูรด้วยกัน ความรู้สึกหลังดู นี่มันพล็อตเรื่องโชเนนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแหละครับ ที่ตัวเอกบ้าชอบแหกปากแล้วก็ทำอะไรโง่ๆกับเพื่อนที่เคร่งขรึมที่คอยห้ามปรามแบบนี่มันปี 2022 แล้วนะครับทำไมทุกอย่างยังดูเหมือนเดิมอยู่เลย แถมพล็อตเรื่องก็โคตรธรรมดา ดูไปนี่มีแต่ความหงุดหงิด ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Flickr iQIYI และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา ฉันเป็นศิษย์จอมปราชญ์จริงๆนะ แนวเรื่อง โลกของเกม ตัวเอกเทพ แฟนตาซี ต่อสู้ เรื่องย่อ ในโลกของเกม Ark Earth Online ก็เป็นเกมที่ผู้เล่นทำอะไรก็ได้ โดยตัวเอกสวมบทบาทเป็นดัมเบิลดัฟหนึ่งใน 9 สุดยอดนักเวทในอาณาจักรอัลไค โดยมีกษัตริย์โซโลมอนปกครอง และกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยก็เป็นเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนนอกเกมกับดัมเบิลดัฟ แต่จู่ๆวันหนึ่ง character ดัมเบิลดัฟก็กลายเป็นสาวน้อยโลลิตัวน้อยแทน แถมเวลาในเกมก็ผ่านมาแล้วอีก 30 ปี นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ความรู้สึกหลังดู เรื่องนี้ดูตอนแรกก็เฉยๆนะครับ ก็ยังพอได้ แต่เวลาผมเห็นฉากต่อสู้แล้วแบบ oh my god CG โคตรแข็ง แถมตัว CG ยัง detail น้อยอีก คือผมก็ไม่ได้อคติอะไรกับ CG มากนะครับ คือ CG ดีๆก็มี แต่นี่คือแบบ โอ้ ช่วงนี้เจอแต่ CG อะไรแบบเนี้ย โอ้โห ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง มิวไทยแลนด์ไอฉีอี้และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา ปราชญ์หนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศ แนวเรื่อง พระเอกเทพ เกิดใหม่ แฟนตาซี เรื่องย่อ ตัวเอกตอนนี้เขาฝึกคลาสตรารูปแบบที่ 1 ตันแล้ว แต่ตราที่ 1 นั้นเป็นสายผลิต พระเอกอยากจะเก่งกว่านี้ เขาจึงต้องไปเปลี่ยนคลาสเป็นตราที่ 4 แต่การที่จะต้องเปลี่ยนคลาสเนี่ยจะต้องไปเกิดใหม่เท่านั้น ใช่ครับ แล้วเขาก็ไปเกิดใหม่ ความทรงจำเดิม เมื่อพระเอกมาถึงยุคปัจจุบัน พระเอกเห็นว่าทำไมการใช้เวทมนต์นั้นถึงถอยหลังลงคัดกาก เขาจึงต้องหาสาเหตุของเรื่องนี้พร้อมฝึกฝนตัวเองให้เก่งเทพ ความรู้สึกหลังดู กลับมาอีกครั้งกับพระเอกเทพกับสาวข้างกาย ก็เป็นเรื่องที่สุดแสนจำเจและน่าเบื่อ ซึ่งถึงแม้เนื้อเรื่องจะพอดูดีนะครับ แต่ผมก็ไม่ชอบอยู่ดี ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Flickr Viu และ Bilibili Thailand ต่อไปเป็นอนิเมะภาคต่อนะครับ เริ่มมาที่ Attack on Titan Final Season Part 2 เรื่องราวต่อจากเอเลนหลังจากแตกคอกับเพื่อนของเขา เพื่อไปทำภารกิจบางอย่างให้เสร็จสิ้น โดยตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเอเลนนั้นคืออะไร แต่ศัตรูก็ไม่ค่อยค่า ฝั่งมาเลบุกอย่างกระทันหัน ทั้งกองพัน กองพล ทั้งเรือเหาะอาวุธยุทโธปกรณ์มาพร้อมอีกทั้งยังขนเหล่าไททันทั้งไททันเกวียน ไททันกราม มาประจันหน้าหวังปิดเกมโดยพลัน ฝั่งเกาะพาราดีจะรับมืออย่างไร โปรดติดตามรับชม แล้วก็ MV เพลงเปิดโคตร spoil ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix VTV Viu AIS Play iQIYI และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา คิมิสึโนะยาบะ ยูคาคุ หรือดาบล่าอสูรภาคย่านเริงรมย์ เรื่องราวหลังจากจบภาครถไฟ หลังจากที่พวกทันจิโร่พักฟื้นจนสมบูรณ์ ทางด้านเสาหลักเสียง เทนเงนก็จะขอเหล่านักล่าอสูรหญิงไปช่วยงาน แต่ได้พวกทันจิโร่ไปแทน โดยสถานที่จะไปนั้นก็คือย่านเริงรมย์สวนสวรรค์ของเหล่ามนุษย์กลางคืน อสูรก็เช่นกัน เทนเงนได้ส่งเมียสาว3คนมา เมียสาว3คน แต่ขาดการติดต่อไปทำให้เริ่มมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งว่ามีอสูรอยู่แถวนี้ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix VTV Viu Pop True ID iQIYI และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมาโอซามะแรงกิ้งหรืออันดับพระราชา เรื่องราววุ่นวายหลังจากที่องค์ชายบดจิไปฝึกวิชากับเดสปาโดยนอกจากน้องชายไตต้ามาแย่งบัลลังก์พ่อบอสสึก็มาแย่งอีกที และตอนนี้อาณาจักรอันดับ2ก็ยังจะมายึดครองเมืองอีก ไม่เพียงเท่านั้นมิลันโจก็ยังเอานักโทษมาถล่มเมืองอีก แน่นอนครับว่าศึกนี้
ชิบหายวายวอดกันหมด
ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง iQIYI